ปู่คำผาย เรื่องการส่งเจ้าเข้าผี ดูดวงโดยผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงของเทพเทวาต่างๆเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน ฉันเองก็ร่วมอยู่ในวงการนี้ตั้งแต่เด็กจนโต แม่มักพาไปดูเขาเข้าทรง เดี๋ยวเทพองค์นั้นมาทรงเทพองค์นี้มาสิง ทำนายทายทักถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ว่ากันไป แต่ที่ทำให้ฉันตื่นตาตื่นใจจนตอบแม่ว่า ไปจ้า ทุกครั้งที่ท่านชวนคือ การแสดงอภินิหารต่างๆเมื่อเทพประทับ บางคนเอามีดเฉือนเนื้อหนังตัวเองปานจะให้ขาดเป็นแผ่นๆตรงนั้นทว่าไม่เข้าทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่กี่นาทีบรรดาลูกศิษย์ในสำนักได้เอามีดเล่มเดียวกันนี้ไปอวดความคมให้เห็นก่อนแล้วโดยการตัดสิ่งของ บอกได้คำเดียวเหนือคนหรือจะทนได้ แต่เมื่อเจ้าประทับมีดเล่มดังกล่าวกลับมีสภาพไม่ต่างจากของเล่น คนถือหน้าดำหน้าแดงแต่กลับไม่เข้าแม้แต่น้อย และอีกอย่างอีกสารพัดเท่าที่ร่างทรงหรือเทพที่ประทับจะนึกได้ แต่โดยรวมแล้วคือ ตื่นตาตื่นใจจนต้องลุกขึ้นดูจากที่นั่งพับเพียบพนมมือแต่ ที่ว่าฉันอยู่ในวงการนี้มานาน หาใช่ว่าฉันเข้าไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือกลายเป็นร่างทรงเสียเอง เพียงแต่อย่างที่บอกไป มันฝังรากลึกนับแต่แม่พาฉันไปตอนเด็กๆพอโตขึ้นก็เรียนเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์สุดท้ายก็ได้ทำงานในบริษัทหนังสือพิมพ์แห่งหนึ่ง หน้าที่ของฉันคือ รวบรวมข้อมูลสถานที่ทรงเจ้าเข้าผีแล้วรูปถ่ายเพื่อเอามาให้สำนักพิมพ์ตีพิมพ์หรือไม่ก็เป็นไกด์ไลน์ให้แก่นักเขียนรับจ้างในการเขียนงานเมื่อพล็อตเรื่องตัน ด้วยเหตุนั้นทั่วทั้งประเทศนี้ฉันจึงไปมาแล้วทุกจังหวัด บางจังหวัดก็ไปซ้ำอยู่บ่อยครั้งเพราะสำนักทรงผุดขึ้นมาใหม่ เดือนสองเดือนก่อนเพิ่งไปมาเดือนนี้ต้องไปอีกแล้วสารพัดเจ้าพ่อมากันเต็มไปหมด ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ได้ค่าจ้างดีและสนุกที่ได้เห็นการแสดงของท่านเทพต่างๆด้วย กระทั่งวันหนึ่ง ฉันออกพื้นที่ทำงานตามปกติ สำนักทรงแห่งนี้เปิดมานานแล้วแต่ฉันกลับไม่รู้ทั้งที่มายังจังหวัดต้นตอออกบ่อยครั้ง ฉันไปถึงในยามบ่าย แนะนำตัวและยื่นนามบัตรให้ลูกศิษย์ที่ออกมาต้อนรับหรือจัดคิวสำหรับคนที่เดือดร้อน บอกเขาไปตรงๆว่ามาทำไม พร้อมกันนั้นก็หอบเอาตัวอย่างสำนักทรงที่ได้ลงในหนังสือของฉันไปให้ดูด้วยเพื่อเป็นหลักฐานว่า เรามาที่นี่ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ใดๆทั้งนั้นต่อให้คุณจะเป็นของจริงหรือของเก๊หนังสือของเราก็ทำให้คุณเป็นของจริงวันยังค่ำ ชื่อของสำนักทรงแห่งนี้คือ ศาลปู่คำผาย แค่ชื่อก็บอกยี่ห้อว่าไม่น่าเชื่อถือแล้ว ทว่าสำนักทรงที่ว่านี้นับว่ามีคนนับถือมากหลายทีเดียวซ้ำดูท่าแล้วจะเป็นของจริงเสียด้วย แม้จะไม่แสดงอภินิหารอะไรมากนักนอกจากท่าทีเกรี้ยวกราดและตัวแดงเถือกปานเลือดคั่งของร่างทรงแต่ฉันก็ต้องเบิกตาโพลงขนลุกอยู่หลายครั้ง ทุกๆการกดชัตเตอร์เพื่อเก็บภาพเหตุการณ์ ด้านหลังร่างทรงฉันเห็นผู้ชายผู้หนึ่งตัวแดงตาดุยืนทะมึนนิ่งขึงทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่มี เป็นเพียงโต๊ะหมู่บูชาขนาดใหญ่ ที่ว่างหรือก็ไม่พอให้ใครแทรกตัวไปยืนได้ กล้องที่ฉันใช้เป็นกล้อง DSLR ฉะนั้นความผิดพลาดของกล้องหรือภาพซ้อนอันเกิดจากการหักเหของแสงหรืออะไรก็ตามจึงมีโอกาสน้อยมาก ฉันต้องรอถึงเกือบ3 ทุ่มจึงจะได้พบร่างทรง พูดคุยสอบถามรายละเอียดต่างๆกันอยู่ครู่ใหญ่พอให้ได้ข้อมูลจนครบถ้วนฉันจึงลากลับ อ๋อ ขณะที่ฉันถามนั้นเจ้าพ่อท่านออกแล้วที่คุยกับฉันคือ ร่างทรงเพียวๆนามว่าลุงอุ่น แกดีใจพูดเพราะหัวเราะง่ายต่างกับตอนเข้าทรงแบบลิบลับเลยทีเดียว จังหวะที่ฉันก้มลงกราบนั่นเอง ฉันสะดุ้งโหยงเมื่อเสียงคำรามและพื้นสะเทือนดังมาจากด้านหลัง หันไปก็เห็นลุงอุ่นนั่งชันเข่าข้างเดียวตัวแดงทำหน้าทะมึงทึงมองฉันตาเขม็งบรรดาลูกศิษย์เองก็พากันตกใจได้ยินแว่วๆว่าปู่ไม่เคยลงทรงเวลานี้ และยิ่งไม่เคยมาลงหากไม่เรียกหรืออัญเชิญ นางหนู ลุงอุ่นตวาดพร้อมชี้มาทางฉันจนสะดุ้ง กลับไประวังให้ดี ผีตายโหงตรงสามแยกมันเกาะรถเองมา มันรอเวลาเองกลับ เจออะไรอย่าทัก ตั้งสติเวลาขับรถ เห็นใครโบกใครตัดหน้าไม่ต้องจอดเข้าใจไหม นิ่งสิขา ฉันยืนนิ่งทำตาเปริบๆมองไปยังลูกศิษย์คนนั้นคนนี้ ก่อนเลื่อนสายตามาจับยังลุงอุ่นที่ยังชี้หน้ามองฉันตาเขียวปัดเช่นเดิม และฉันก็หุบปากเงียบไม่ได้ตอบอะไรออกไป เข้าใจไหม ค่ะ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ฉันละล่ำละลักตอบเพราะตกใจที่ขู่ตะคอกถามอีกครั้งด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม ดวงเองมันตก ชะตาขาดมาตั้งแต่เดือนก่อน แต่เพราะตอนเด็กไปคุกคีกับเทพทั้งหลายบ่อยครั้งเขาจึงแบ่งบุญให้คุ้มครองเองให้รอดพ้นโพยภัยมาจนป่านนี้ มันทำบุญ ผลเดือนหน้าครบอายุ26เองก็จะสบายแล้ว ฉันเข่าอ่อนทรุดฮวบลงกับผืนไม่ได้ยินแบบนั้น สาบานต่อหน้าไฟเลยว่า ข้อมูลทุกอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัวฉันไม่เคยเปิดเผยที่ไหน แล้วเรื่องอดีตที่ชอบไปดูตามตำหนักนั้นตำหนักนี้ก็ไม่มีใครรู้ด้วย ขนาดบรรณาธิการที่ทำงานด้วยกันและสนิทกันมากยังไม่รู้เลย อายุนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึง ฉันมาที่นี่ยังไม่ถึงครึ่งวันและส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สนทนากับใครนอกจากลุงอุ่น หัวข้อก็ไม่เกี่ยวกับฉันเช่นนั้นแล้วลุงอุ่นที่อยู่ในสถานะปู่คำผายจะรู้เรื่องทุกอย่างได้ยังไง ถ้าไม่ใช่ว่าปู่คำผายนั้นมีอยู่จริง ต่อไปก็เรื่องแม่ บอกแม่เองด้วย ไอ้ที่เจ็บป่วยอยู่นั่นเกิดจากของไม่ดี มีคนเอามาให้เพราะหวังให้แม่เองตายจะเอาสมบัติ เองก็น่าจะรู้ว่าเป็นใคร ปกป้องสิ่งที่เป็นของแม่เองและจะเป็นของเองในภายหน้า ไปดูบนหิ้งพระมันอยู่บนนั้น เอากลับไปให้มันเสียแล้วมันจะรับกรรมของมันเอง อึ้งไปอีกรอบเมื่อปู่คำผายพูดถึงเรื่องส่วนตัวล้วงลึกหนักกว่าเก่า และตอนนี้ฉันก็นึกออกอยู่คนเดียว น้าสายน้องสาวแม่ ที่มักจะมาพูดเรื่องขายที่ดินอันเป็นมรดกจากตาและยายแต่แม่ไม่อยากขายหลายครั้งที่ท่านสองคนมีปากเสียงกัน แม่บอกถ้าอยากขายก็แบ่งกันคนละครึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นชื่อน้าสายเมื่อไหร่ก็เอาไปขายเลยส่วนอีกครึ่งแม่จะเก็บไว้ให้ฉัน แต่น้าสายที่เป็นคนกลัวผีขึ้นสมองจะกล้าเล่นกับของพวกนี้หรือ เงินทองไม่เข้าใครออกใคร หมูจ่อปากหมาเองดึงออกมันยังขู่ใส่นับประสาอะไรกับเรื่องแบบนี้ มันนั่นละ ลุงอุ่น ไม่สิ ปู่คำผายพูดเรารู้ความคิดภายในใจฉันได้เสียอย่างนั้น แล้วก็อีกเรื่อง เรื่องนี้สำคัญ ยังมีอีกเรื่อง ฉันครวญในใจ คนที่คบหาอยู่นั่นจะเอายังไงก็บอกเขาไปเขาจริงใจกับเองเขาไม่ได้มาเล่นๆเองเองก็มีใจให้เขาไม่ใช่หรือ มัวแต่ลีลาระวังจะไม่ทันการ ถึงตอนนั้นเด็กในท้องเองจะโตขึ้นมาระวังเขาจะรับผิดชอบไม่ได้ต่อให้เขาอยากรับผิดชอบก็ตาม ท้องหรือคะ ฉันถามสวนกลับไปทันที จริงอยู่ที่ว่าฉันดูใจกับคนคนหนึ่ง แต่ก็อย่างว่ามันเป็นเพียงการศึกษาดูใจกัน มีบ้างที่เรามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน แต่มันก็ตามประสาวัยหนุ่มสาวทั่วไป และจริงอยู่ที่ฉันเองก็แอบมีใจให้เหมือนกัน แต่เรื่องตั้งท้องนี่ฉันไม่รู้เลยจริงๆ เอาละ เรื่องที่จะบอกเองมีแค่นี้ ดวงเองสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันบูชาเทพ ทำบุญ ภายหน้าต่อให้พญามารก็ทำอะไรเองไม่ได้ เท่านั้นเองลุงอุ่นก็มีอันคอพับแบบเดียวกับครั้งที่ช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหาคนสุดท้ายก่อนหน้าที่เราจะได้คุยกัน ฉันลากลับอีกครั้งแบบงงๆ ขับรถข้ามจังหวัดกลับไปยังห้องพัก แล้วก็เป็นอย่างที่ปู่คำผายบอก ทั้งมีคนโบกรถ ทั้งมีคนวิ่งตัดหน้า ฉันต้องตั้งสติให้ดีแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งปู่คำผายช่วยเหลือ เมื่อถึงจังหวัดซึ่งทั้งที่พักและที่ทำงานของฉันตั้งอยู่ ฉันตัดสินใจไปหาชายผู้ที่เป็นประเด็นอยู่ในหัว เขาเองก็ยอมออกมาพบ เราคุยกันแบบจริงจังกว่าทุกครั้ง แม้จะไม่ลงเอยบนเตียง แต่ก็จบลงด้วยดี เขาขอฉันแต่งงานทันทีที่รู้ว่า ฉันตั้งท้อง ขอฉันแต่งงานในคืนนั้นเลย รุ่งเช้า ฉันและชายซึ่งสถานะแน่ชัดแล้วว่าเป็นคนรักกัน เขาเป็นคนของฉัน ขับรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัด แจ้งกับทางบริษัทเรื่องเกี่ยวกับสำนักทรงศาลปู่คำผายว่าขอรวบรวมข้อมูลอีกนิด แต่แท้จริงแล้ว ฉันจะกลับบ้านไปดูแม่ ถามเรื่องเกี่ยวกับน้าสาย พร้อมกับแนะนำอนาคตลูกเขยให้แม่รู้จัก ทั้งคู่เข้ากันได้ดีมาก ฉันปีกตัวขึ้นไปชั้นสอง ตรงไปยังหิ้งพระค้นหาของไม่ดีที่ว่า แล้วก็เจอจริงๆ มันเป็นรูปปั้นของยักษ์ที่หากดูผ่านๆก็คงคิดว่าท้าวเวสสุวรรณ แต่ฉันอยู่ในวงการนี้มานาน เครื่องรางของขลังฉันก็พอรู้จักอยู่บ้าง ไม่มีท้าวเวสสุวรรณที่ไหน พันด้ายดิบและห่อผ้าเล็กๆ ไม่น่าไว้ใจเอาไว้แน่ ฉันบอกแม่ตรงๆ ทำตามที่ปู่คำผายแนะนำ ยื่นของนั้นให้น้าสาย เชื่อไหม แกหน้าซีดปฏิเสธลูกเดียว ฉันจึงใช้ไม้เด็ดถามแบบตีแสกหน้าไปเลยว่า ทำไมคะนะกลัวของไม่ดีที่ทำร้ายแม่หนู จะทำร้ายน้าเอาบ้างหรือคะ หน้าน้าสายยิ่งซีดหนักเข้าไปอีก คนรักและแม่ของฉันนั่งดูเหตุการณ์อยู่ในรถ น้าสายจำใจต้องรับออกไป แกคงไม่คิดกระมังว่าความลับนี้มีคนร่วงรู้แล้ว เสร็จสิ้นเรื่องทุกอย่าง ฉันกลับไปที่สำนักงานบอกกับบรรณาธิการเลยว่าศาลปู่คำผายนี้ของจริงเชื่อถือได้ หลังจากนั้นฉันก็ใช้ชีวิตตามปกติของฉันต่อไป แม่อาการดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันพาแม่และคนรักไปกราบปู่คำผายบ่อยครั้ง เรียกว่าจะแทบกลายเป็นลูกศิษย์ท่านไปแล้ว ท่านบอกฤกษ์แต่งงานให้ทำนายทายทักดวงชะตา แก้สิ่งที่ไม่ดีให้ดีเท่าที่จะทำได้ เพราะยังต้องอาศัยบุญกรรมของแต่ละคนช่วย ที่เล่ามานี้เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับฉันและครอบครัว เกิดขึ้นเพราะงาน เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ เกิดขึ้นเพราะดวงชะตาสัมพันธ์กัน ขณะนี้ลูกชายของฉันอายุจะครบ1 ขวบแล้ว และอีกไม่กี่วันนี้ ฉันก็จะพาน้องชาตรี ชื่อที่ปู่คำผายตั้งให้ไปพบท่านเพื่อผูกแขนรับขวัญ อย่างที่กล่าวไปข้างต้น บริษัทหนังสือที่ฉันทำงานอยู่ จะทำให้สำนักทรงต่างๆ ทั้งจริงหรือไม่จริง กลายเป็นของจริงได้ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ช่าง แต่ศาลปู่คำผายนี้ของแท้แน่นอน ฉันรับประกัน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ปู่คำผาย ขอบพระคุณครับ